สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิ๊กนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจิ๊กจะรีวิวคันนี้เลยเป็น โตโยต้า Revo นะคะ แต่ว่าเป็น Prerunner นะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจิ๊กจะมารีวิวคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น โตโยต้า Revo นะคะ ตัว Prerunner กันเลยนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมตัว G นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะ มาเริ่มกันข้างหน้าเลยนะคะสำหรับข้างหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่ารูตะข่ายรูตะข่ายจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเลย ซึ่งตัวรถจะเป็นสีเทานะคะ เทาบอลนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ลูกค้ากำลังหารถใช้งานแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กนะคะแม็กลายนี้เลยลายจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ดอกยางยังอยู่ครบนะคะ ซุ้มล้อนี่ ตรงนี้นะคะคือแต่งมาให้แล้วนะคะ คือลูกค้าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมตัว G นะคะ ตัวกระจกของเขาจะมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกเลยนะคะ ตัวไฮลักซ์ยังอยู่นะคะ ตัวโลโก้นะคะ ถัดมานะคะที่เปิดประตูนะคะ ตัวจับมือจับของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแน่นอนเวลาเปิดเข้าออกนะคะ คันนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอยากทราบราคากันยังเอ่ย ราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ใครที่มีญาติพี่น้องแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จบจริงนะคะ ฟรีดาวน์แน่นอนนะคะถัดมาด้านหลังของเขากันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ ตัวมือเปิดข้างหลังก็เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็บันไดหรือกันชนนะคะ แถมให้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดกำลังมองหารถใช้งาน แนะนำเป็นเต็นท์ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวดูภายในรถคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะถัดมานะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยนะคะ ฟังเพลงหรือว่าโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วถัดมานะคะก็เครื่องเล่นของเขาสามารถฟังวิทยุ FM CD ได้หมดเลยแล้วก็ลูกเล่นพิเศษก็คือ นำพาเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะเป็นระบบ เกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์มีทั้งหมด 6 เกียร์นะคะคันนี้คุ้มแน่ๆแรงแน่นะคะ แล้วคันนี้นะคะ แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ นี่เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ ถัดมานะคะ โซนข้างหลังนะคะเป็นเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่คันที่จิ๊กรีวิวคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะตัว Prerunner นะคะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะราคาอยู่ที่ 429,000 นะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ84 งวดนะคะลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้รถสวยๆรถใหม่ป้ายแดงนะคะเทียบเท่าป้ายแดงเลยแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ วันนี้นะคะจิ๊กขอรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ